อะไรทำให้ผมตัดสินใจจะนอกใจมายจริงๆอะเหรอ
คุณ ฉันหนาวมากเลยอะ ทำไมเปิดแอร์เย็นขนาดนี้ล่ะ
เฮ้ยไม้ โอ้ย นี่คุณบ้าไปแล้วเหรอ
อ้าว ทำไมต้องดุขนาดนี้ด้วยอะ เมื่อก่อนเราก็หยอกล้อกันเล่นแบบนี้ไม่ใช่เหรอ คุณเองก็บอกว่าฉันน่ารักนี่
แต่ก่อน ผมก็ชอบความขี้เล่นของมาย
แต่ตอนนี้ผมไม่ชอบแล้วไง คุณช่วยอยู่นิ่งๆได้ปะ คุณอย่าทำตัวเป็นเด็กแบบนี้เลย
แต่มายกลับเอาข้อดีของตัวเอง มาทำให้กลายเป็นข้อเสีย ต่างกับตอง เธอมีความมั่นใจ มีวุฒิภาวะ ไม่มีความเป็นเด็กเลยสักนิด
คุณทีมคะ แล้วคุณมีอะไรจะเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ไม่มีครับ
ทำงานอยู่เหรอคะ ฉันมีของจะมาให้คุณด้วย
อะไรอะครับ
ดูสิคะ
โหตอง ไอ้นี่มันมือถือเครื่องละหลายหมื่นเลยนะ แล้วคุณซื้อให้ผมทำไมอ่ะนี่คุณเพิ่งเริ่มทำงานเองนะตอง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ที่วันเกิดฉันเนี่ย คุณก็ยังซื้อของให้ฉันเลยนี่
ตอง ผมขอบคุณคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ
ไปข้างนอกกันดีกว่า นะครับ
แต่ก่อน ผมก็ชอบความมุ่งมั่นของตองนะ
คุณคุณ เงินเดือนฉันขึ้นแล้วนะ นี่ดูสิ ขึ้นมาตั้งห้าร้อยเนี่ย เฮ้ย
เห็นไหมล่ะ มันมีประโยชน์ที่ไหน ค่าผ่อนบ้านก็บานแล้ว ถึงมายจะพยายามแค่ไหน สุดท้ายเงินเดือนเนี่ย ก็แค่หมื่นกว่าบาท
ถ้าเกิดเราสองคนตั้งใจทำงานแล้วก็เก็บเงินกันอีกหน่อยชีวิตของเราจะต้อง
ผมนอนก่อนนะไมค์
พอรู้จักตองแล้ว ทุกอย่างก็เข้าทางเลย พอกลับบ้าน มายก็เอาแต่จับผิดเรื่องเล็กๆน้อยๆตลอด
ไม่
ทีม นี่ คุณดื่มเหล้ามาอีกแล้วเหรอ
ไม่
นี่ดูดบุหรี่ด้วยอ่ะทำไมคุณถึงทำแบบนี้
ไม่ ถ้าผมไม่ไปสังสรรค์เนี่ย แล้วคุณจะเลี้ยงบ้านยังไง ด้วยไอ้เงินเดือนหมื่นกว่าบาทของคุณเหรอ ผมขอร้องคุณเถอะ คุณช่วยเลิกจับผิดเรื่องแบบนี้ได้ไหม
นี่ฉันจับผิดเหรอ ที่ฉันพูดไปทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อตัวคุณเองนะ ไอ้เหล้ากับบุหรี่อ่ะมันไม่ได้ดีต่อสุขภาพคุณเลย คุณเองก็รู้ร่างกายตัวเองดีไม่ใช่เหรอ
ไม่ ที่ผมพูดไปนี่คุณเข้าใจอะไรบ้างไหม ผมเนี่ยโคตรเบื่อคุณเลยรู้ป่ะ คุณเอาแต่บ่นเรื่องอะไรก็ไม่รู้ แล้วคุณเนี่ย ทำให้ข้อดีมันกลายเป็นข้อเสียไปหมดเลย ผมจะบอกอะไรคุณให้นะ เราเลิกกัน
เครียดอะไรหรือเปล่าคะเนี่ยหึ
ก็เจ้านายสิตองสั่งให้พี่เปลี่ยนแผนอีกแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกนะคะ งั้นเอาอย่างนี้ดีไหม พักก่อนดีกว่า เราไปบาร์ข้างล่างกันไหมคะ
ก็ดีเหมือนกันนะ ไปสิไป
ไปค่ะ
ครับ อึ๊บไป
คุณไม่ต้องกังวลนะ ครั้งหน้าเนี่ยต้องเลือกคุณแน่นอน ขอตัวกันนะครับ
ค่ะ
มีเส้นสาย มีแบ็คใหญ่
ตอง สุขสันต์วันครบรอบนะครับ
โหที่รัก ขอบคุณนะคะ นี่รู้ได้ไงเนี่ยว่าฉันชอบแบบเนี้ย
ก็ต้องรู้สิครับแต่ผมยินดีด้วยนะครับกับตำแหน่งใหม่ผู้จัดการตอง
แต่สิ่งที่ผมไม่คิดมาก่อนก็คือ
นี่ คุณทำบ้าอะไรเนี่ยฮะ เล่นอะไรเนี่ย
ตองผมแค่ล้อเล่นเอง
ล้อเล่นเหรอ นี่คุณล้อเล่นอะไรของคุณน่ะ เล่นเป็นเด็กๆไปได้ โอ๊ย
ตอง
ตองนิ่งก็จริง แต่ก็ล้อเล่นไม่เป็นเลย
ผ้าแห้งแล้ว
ไม่
โอ๊ยนี่คุณนี่มันจริงๆเลยนี่ทีมอยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ
แต่มาย ก็ไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนเพราะเรื่องเล็กๆแค่นี้
ทำงานอยู่ใช่ไหมคะ คือพอดีว่าฉันน่ะไปคุยกับเซลล์มา เขาบอกว่าบ้านน่ะตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ แล้วราคามันก็ลงมาก ฉันว่าเราไปซื้อเลยดีกว่าไหมคะ งั้นพรุ่งนี้เราไปเซ็นสัญญากันเลย นี่ค่ะคุณลองดูก่อน
ตอง เอางี้ดีไหม ผมว่าเรื่องบ้านอ่ะเราค่อยซื้อดีกว่าไหมเราเก็บเงินก้อนเนี้ยไว้แต่งงานกันก่อน
ตอนนี้อะไรอะไรก็เสียดายไปหมด
แต่งงานอะไรคะ ฉันไม่เคยคิดในหัวด้วยซ้ำไปเรื่องแต่งงานเนี่ย
เดี๋ยวก่อนสิตอง
ทีม
ครับ
เดือนนี้เนี่ยเราประหยัดไปได้ตั้งหนึ่งพันบาทเลยนะ เป็นไงล่ะฉันเก่งไหมอย่ามาหาว่าฉันงกแล้วกัน
ไม่พูดแบบนั้นหรอกครับเอออาหารใกล้เสร็จแล้วนะเดี๋ยวมายรอกินฝีมือผมได้เลย
หอมมากเลยล่ะค่ะ
ครับรอเลยครับ ที่รัก ผมว่า รายละเอียดที่เราดีลกับเซลล์เรื่องบ้านไว้อะ ผมว่ามีบางจุดที่เราต้องคุยกันเพิ่มนะ
แล้วให้รายละเอียดพวกนั้นคุณจะไปสนใจทำไมอะคะมันไม่ใช่หน้าที่ของคุณซะหน่อย นี่ คุณอย่าลืมนะว่ารายได้หรือว่าเงินที่คุณได้มาทุกวันเนี้ยมันก็มาจากงานที่ฉันป้อนให้ทั้งนั้นน่ะ คุณจะไปเสียดายไปคิดมากกับเรื่องเงินทำไมฮะ คุณอย่าลืมบทบาทของตัวเองสิว่าก่อนคุณจะรู้จักกับฉันก่อนจะมาคุยกับฉันเนี่ยคุณเป็นยังไง
ที่รัก
แต่มันก็เป็นนิสัยที่ทำให้ผมอึดอัดเหมือนกันนะ ถึงตอนนั้นผมกับมายจะอยู่บ้านธรรมดา แต่ผมก็ไม่เคยอึดอัดแบบนี้เลย
ไม่ ไอเรื่องสินสอดอะ คุณก็รู้ฐานะบ้านผมนี่
ไม่เป็นไรหรอกนะ เรื่องแต่งงานเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยๆสร้างบ้านเล็กๆของเราเองก็ได้ ถ้าเกิดเราแต่งงานกันไปแล้วทุกๆอย่างมันก็จะค่อยๆดีขึ้นเองแหละ
แต่ทำไมข้อดี มันถึงกลายเป็นข้อเสียไปได้ ทำไมมันเหมือนขาดอะไรบางอย่างอยู่ตลอด
ตอง หมอบอกว่า ทุกคนเนี่ยก็มีข้อเสียกันทั้งนั้นน่ะ นี่ คุณเอาเงินเนี่ยมาช่วยผมก่อนได้ไหมตอง
ที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ มันก็มาจากการที่คุณกินเหล้าสูบบุหรี่เยอะทั้งนั้นแหละมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉันเลยนะ
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ย คุณไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้เลยนี่ตอง
ก็ใช่ไงตอนนั้นฉันไม่ได้สนใจแต่ว่าตอนเนี้ยคุณนอนป่วยอยู่แบบเนี้ยจะให้ฉันมานั่งดูแลคุณที่ป่วยแบบนี้ไปตลอดชีวิตเลยหรือไงฉันไม่เอาด้วยหรอก
ตองตองโอ๊ยโอ๊ย เออหมอ
คุณนี่ไม่รู้จักระวังเลยนะ
แล้ว นี่คุณมาที่นี่ได้ไงไหม
ก็เพราะคุณนั่นแหละ ดูถูกบ้านฉัน หาว่าครอบครัวฉันเนี่ย มันยากจน ฉันจะบอกอะไรให้นะ ตอนเนี้ย ฉันสอบติดข้าราชการแล้ว
เปล่าเลยนะไมค์ คุณน่ะมีแต่ข้อดี คุณทั้งเก่ง ทั้งขยัน เป็นผู้หญิงที่น่ารักแล้วก็ดูแลเรื่องบ้านได้ดีมากเลย
พอตอนเนี้ย คุณลำบาก คุณก็เลยคิดจะกลับมาหาฉันอย่างนั้นเหรอ ตอนที่คุณยังรัก คุณก็เห็นข้อดี แต่พอคุณไม่รักแล้ว คุณก็เห็นแต่ข้อเสียทุกอย่าง จะรัก หรือไม่รัก ก็ออกเสียงมันเหมือนกันทั้งนั้นแหละ ความจริงแล้วเนี่ย มันต้องอยู่ที่กันและกันต่างหากที่จะทำให้ความรักมันยั่งยืน ถ้าคิดจะรักกัน ก็ต้องรักกันให้นานๆ แต่คุณไม่มีความสามารถนั้นเลย ทั้งหมดเนี้ยถ้าจะโทษใคร ก็ต้องโทษคุณนั่นแหละ ที่คุณต้องการมากเกินไป
ไม่ ขอโทษนะ
ขอโทษเหรอ ทุกอย่างข้อดีของฉัน มันก็กลับกลายกันเป็นข้อเสียทั้งหมด ทุกคนคะ วันนี้เนี่ยทุกคนได้เห็นจุดจบของทีมในสภาพแบบนี้แล้ว ทุกคนคิดว่าทีมควรได้รับ ผลกรรมตอบแทนแบบนี้ไหมคะ ถ้าเห็นด้วยกันกับมายก็คอมเมนต์มานะคะ ดูนี่ซะ ลาก่อน
ไม่